สวัสดีค่ะเพื่อนๆเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะอ่ะวันนี้นะคะเรามาดูดวงรายวันเหมือนเช่นเคยนะคะใครที่เข้ามาเจอนะคะแสดงว่าเรามีบุญสัมพันธ์นะคะแต่การดูดวงของฝ้ายเนี่ยจะเป็นการแรนดอมนะคะไม่ได้เป็นการเจาะจงของคนใดคนหนึ่งนะคะถ้าอันไหนไม่ตรงกับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเลื่อนผ่านไปก็ได้นะคะแต่อันนี้เป็นดวงรายวันก็ให้เพื่อนๆถ้าเข้ามาแล้วก็ เป็นเหมือนว่าเอ้ยเอาไว้ให้เราเตือนอะไรอย่างเงี้ยให้เราระวังเอาไว้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อนๆต้องฟังอย่างมีสติแล้วก็ใช้สติในการพิจารณานะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆโอเคเราไม่เสียเวลากันเนาะมาดูกันดีกว่าว่าพรุ่งนี้เนี่ยดวงของเพื่อนๆจะเป็นแบบไหนนะคะเพื่อนๆได้ตัวฮอนกฮูกนะคะฮอนกฮูกอันเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าช่วงเนี้ยเพื่อนๆอาจจะมีลางสังหรณ์หรือว่ามีการฝันหรืออะไรเนี่ยบอกเตือนเพื่อนๆให้ระวังเหตุร้ายหรือเคราะห์ร้ายที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองหรือว่าบุคคลอื่นนะคะแล้วก็เป็นการสัญญาณเตือน แบบพิเศษมากๆอย่างอยากส่งสัญญาณให้เพื่อนๆรู้จักระมัดระวังนะคะไม่ว่าจะเกี่ยวกับคนสัตว์หรือสิ่งของอะไรต่างๆเนี่ยให้เพื่อนๆอย่า อย่าอย่าแบบว่า อย่าไป เอ่อ คิดว่ามันไม่ใช่หรืออะไรคืออย่างน้อยอะมันเป็นการเตือนเป็นลางบอกเหตุให้เรารู้จักระแวดระวังนะคะอ่ะแล้วก็อันเนี้ยมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยทำให้เพื่อนๆขาดสติหรือใจลอยบางครั้งเนี่ย เพื่อนๆต้องใช้สตินะคะเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับทางด้านจิตใจเป็นหลักนะถ้ามันพรุ่งนี้หรือว่าเหตุการณ์ที่เพื่อนๆจะเจอเร็วๆนี้มันจะเกี่ยวกับทางด้านจิตใจให้เพื่อนๆเนี่ยใช้สติในการพิจารณานะคะเหมือนที่ฝ้ายเกริ่นออกไปเมื่อสักครู่เลยเนาะอ่ะทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่านะคะ การงานนะคะลางสังหรณ์ของเพื่อนเนี่ยช่วงนี้แม่นยำมีความสัมผัสได้ว่างานเนี่ยน่าจะเกิดปัญหาบางสิ่งบางอย่างแล้วมันจะเกิดขึ้นจริงๆดังนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆน่ะเตรียมตัวรับมือเอาไว้ให้ดีเนาะแล้วก็ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยเห็นอะไรก็อยากได้ไปหมดเนาะช่วงเนี้ยก็คือให้ระวังการจับจ่ายละกันนะคะเพราะว่ามันจะเอ่อเหตุมีเหตุให้เพื่อนๆเนี่ยเสียเงินนะแล้วก็อาจจะโดนแบบว่าชักจูงให้เสียเงินโดยง่ายนะคะเพื่อนๆแล้ว ต่อไปเนาะสำหรับคนมีคู่คนมีคู่เนี่ยมันมี บางสิ่งบางอย่างเนาะที่อาจจะมาสะกิดหรือว่าเอ่อให้เพื่อนๆรู้สึกเอะใจหรือว่าสัมผัสอะไร มีความรู้สึกเป็นลางสังหรณ์ก็ดังนั้นถามว่าให้ ให้เป็นการระมัดระวังดีกว่าเนาะว่าไอสิ่งที่มันลางสังหรณ์ของเพื่อนๆที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ดังนั้นเนี่ยก็พยายามอย่าไปสนใจอะไรกับมันบ้างบางสิ่งบางอย่างเราก็อาจจะคิดไปเองเนาะอ่าอย่าอย่าอย่าใจจดใจจ่อไปอยู่กับเรื่องที่ ที่มันไม่น่าสนใจเนาะคะอืม แล้วก็ส่วนสำหรับคนโสดเออเออคนโสดนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆเริ่มจะไม่ค่อยสบายใจกับความสัมพันธ์ที่เพื่อนๆคุยหรือว่ายังไม่ได้พัฒนาไปถึงขั้นแฟนนะคะเอ่อตอนนี้คุณจะเริ่มมีความไม่สบายใจหรือคุณไปรู้เห็นเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีของคนคุยนะคะดังนั้นก็เอามาพิจารณาว่าคุณควรที่จะคบต่อหรือพอแค่นี้นะคะคุณรับกับเหตุการณ์ที่มันที่เขาเคยทำหรืออะไรอย่างนี้หรือเขาทำอยู่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สุขภาพช่วงนี้ให้เพื่อนๆเอ่อ รักษาสุขภาพเนาะเพราะว่าจะมีอาการแบบว่าหนาวๆร้อนๆไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวค่ะอาจจะมีอาการเจ็บป่วยได้นะคะให้ดูแลสุขภาพด้วยเนาะแล้วก็โชคลาภนะคะช่วงนี้ก็ยังบอกอย่างเดิมเนาะว่ายังไม่ควรกับเรื่องเสี่ยงดวงหรือว่าเอ่อการลงทุนอะไรทั้งนั้นนะคะช่วงนี้ให้งดไปก่อนเนาะอ่ะก็หวังว่าพอจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบางท่านนะคะให้เป็นใช้สติในการพิจารณาแล้วก็ไตร่ตรองเนาะอ่าแล้วก็มาเรามาดูกันว่าปู่ย่าตายายเนี่ยท่านจะมาบอกหรือมาเตือนอะไรเพื่อนๆไหมนะคะอ่า ได้เลขที่เจ็ดสิบสาม การเปลี่ยนแปลงคือแสงแห่งโอกาสอย่าขยาดหวาดกลัวมักเกรงขามเปิดประตูสู่โลกที่งดงามถือเป็นยามชีวิตต้องเติบโตอันนี้ก็คือเหมือนว่าไม่อยากให้เพื่อนๆไปกลัวความเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันจะเกิดนะคะถ้าเปรียบเทียบถ้าเปรียบเทียบไพ่กับที่มันขึ้นมาใช่ไหมเพื่อนๆอาจจะมีความรู้สึกว่ามีมันมีลางสังหรณ์ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะถ้าเปรียบเทียบถ้าถ้าเปรียบเทียบเอามาตีกันนะเพราะว่ามันก็เกี่ยวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีการใช้สติในการพิจารณาต่างๆแล้วก็เป็นมีการ เป็นลางสังหรณ์ว่าเอ้ยมันมันอาจจะเกิดขึ้นอะไรก็ได้ดังนั้นเนี่ยเราอย่าไปกลัวมันเนาะ เพราะว่ามันสิ่งที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันถือมันอาจจะเป็น โอกาสสำหรับเพื่อนๆที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ย เติบโตขึ้นหรือว่าพัฒนาตัวเองขึ้นนะคะ ให้เราเปิดโอกาสให้กับตัวเอง เพราะว่ามันอาจจะมีสิ่งที่ดีงาม หรือสิ่งที่ มันจะทำให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จเนี่ยเกิดขึ้นมาก็ได้นะคะ ให้เราพยายามที่จะพัฒนาตัวเองตลอดเวลาอย่าไป กลัว นะคะ ในสิ่งที่มันจะเกิด ในเมื่อถ้าคุณมีลางสังหรณ์อยู่แล้วอ่ะคุณก็จะพร้อมที่จะเตรียมตัวว่าเราจะรับมืออะไรยังไง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความฝันหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าถ้าเรามีสติ แล้วเราลองคิดว่า เอ้ย ถ้ามันเกิดอย่างนี้ขึ้นจริงเนี่ย มันก็เราอย่างน้อยเราก็ตั้งหลักของเราได้แล้วว่าเราจะแก้มันยังไงอะไรยังไงนะคะ ค่ะ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ แล้วก็ ขอเน้นย้ำอีกครั้งนะคะ เรื่องการจุดเทียนนะคะ ใครที่อยากจุดเทียนเสริม ดวงชะตา เปิดดวงชะตา ความรัก การงาน การเงินนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับพวกการงานที่แบบว่าสอบเลื่อนตำแหน่งหรืออะไรก็ตามนะ หรือว่าติดข้าราชการ สามารถทักเข้ามาสอบถามเข้ามาจุดเทียนกันได้เลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าของเรามีรีวิวค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยมันจะมันจะดีไหม มันจะอะไรไหม เพราะว่าของเราจะเป็นสายขาวเนาะ อ่ะผ่านพิธี เพราะอาจารย์จิจะเป็นคนทำเองค่ะ จุดเอง ทำพิธีเองอะไรเอง สวดเองด้วยเนาะ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจองค์เทพนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอ่ะของทาง ฮินดูพราหมณ์นะคะ ก็สามารถเข้าทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยอ่ะ องค์พระพิฆเนศ งานส่วนใหญ่ของที่เพจอะค่ะ ของทางฝ้ายกับอาจารย์จีอะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานอินเดียนะคะ ก็มีทุกงานเลยทั้งงานทองเหลือง งานหินน้ำนมนะคะ งานเรซินนะคะ แล้วก็งานดินก็มี งานปั้นดินก็มี งานปูนก็มีนะคะ ถ้าเพื่อนๆก็สนใจทักเข้ามาสอบถามได้เลยของเราส่วนใหญ่เนี่ยมาจากทางอินเดียวัดอินเดียโดยตรงนะคะ เพื่อนๆผ่านพิธีเปิดเนตรอะไรเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ส่วนใหญ่คนที่รับไปบูชาจะปังจะเฮง องค์พ่อองค์แม่ท่านประทานพรให้เฮงๆปังๆทุกคนค่ะ อ่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ สนใจอยากบูชาน้ำมันว่านสีผึ้งนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เช่นเดิมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ของก็เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วเนาะ อ่ะ เพื่อนๆก็สามารถทักเข้ามาได้ค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝ้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ